ก็สวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา 1-1 กับใครก็ไม่รู้ทักมาว่าอยาก 1-1 ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
Well, good evening to you and welcome on this most forward immensely. It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
เกม นี้เราก็จะเป็นเจ้าบ้านนะเนย์มาร์ส่งมา บรูโน่บรูโน่ ส่งมา กลับคืนเนย์มาร์เปิดมา
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
โอ้โห บอล หลุดหลุดหลุด เนย์มาร์ส่งให้เพื่อน
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to Climbs up big!
เพื่อน เพื่อน จังหวะนี้ว่าไงเปิด ส่งมา เจ้า เฟลิกซ์ หยอดมาลูกนี้โขกบรู โน่ โอ้โห พลาด
Oh, not this time, but a lot of applause for the thought.
I think we can expect a few more of those now. Better timing was all that was required.
เมื่อกี้มันหลุดนะ บอลสวยแล้วแต่บรูโน่มันขึ้นไม่ได้ หยอดมาลูกนี้ เป ดี้เปดี้ส่งให้เนย์มาร์
Not the best distribution from the keeper.
เนย์มาร์ส่งให้เพื่อน เพื่อน
Played out to the left flank.
กระชากมา กระชาก เปิดมาลูกนี้ เปดี้โอ้โห
Chance for the header! Another fruitless header.
พลาดอีก แล้ว
Manchester United are literally using their
จังหวะนี้เราได้เตะมุม จะได้โขกหรือไม่ เปิดมา จะได้โขกหรือไม่ เปิดมา
Decent chance!
โอ้โห
No, poor contact, nothing on the shot.
ไม่ได้ลูกนี้ นาทีที่ 9 เลยเปิดมาลูกนี้ เจ้าเฟลิกซ์ไม่ได้วะ ส่งให้เพื่อน ซาร่าบ รูโน่
Pass wasn't good enough there, and he knows it.
ตัด บอลไม่ได้
No, that's been intercepted.
จังหวะนี้เจ้าพลาดเลยไหม โอ้โห ดามอสช่วยไว้
Now it's Mohamed Salah, and there's his chance to lead the counter.
ซา ร่าซาร่าส่งให้เพื่อนเนย์มาร์ เนย์มา ร์กระชากจังหวะนี้ปั่นโค้งๆลูกนี้
Gets away from his opponent. Chance!
โอ้โหเรียบร้อย
Goal! Manchester United!
1-0 ดูเนย์มาร์ยิงเข้าแบบสวยๆเลย
That really is quite fabulous. All his own doing.
Well, from the moment he
ภาพช้านะ ซาร่าส่งให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ปั่นโค้งอย่างสวย ดูดิ โอ้โห เข้าไป 1-0 จังหวะนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็นำ ปารีสแซงต์แชร์กแมงไป 1-0 แล้ว เปิดบอลมายาวๆไปเลย โอเค รับได้ ส่งมา ไปที่บรูโน่ เปิดส่งให้เพื่อน ซาร่า ซาร่า จังหวะนี้ โอ้โห จับบอลยาวไปหน่อย โอเค ยังได้อยู่ เสียบอล โอเค ยังได้ สวย ไปดิ ไปดิ เหมือนจะเห็นข้างบน ข้างบน เพื่อนว่า โอ้โห จับบอลยาวอีกแล้ว เปิดมาตรงนี้ จะไม่เสียบอลง่ายๆ โอเค สวย ส่งมาใกล้ๆเลย เปิดมา ส่งกำลัง ส่งมา บรูโน่ ส่งให้เพื่อน โอเค เห็น เห็น กระชาก กระชากลูกนี้ ส่งให้เพื่อน เนย์มาร์ ยิงลูกนี้ ติดเซฟกุ๊กตัว
Oh, terrific save from the keeper.
โอ้โห กุ๊กตัวเซฟเลย
Very sporting here to acknowledge the quality of the
จังหวะนี้เราก็ได้เตะมุมนะ ไม่รู้ว่าจะได้โขกหรือไม่ บรูโน่เปิดมาลูกนี้ ติดเซฟ ยังได้อยู่ ยังได้เตะมุมอีกครั้ง บรูโน่จังหวะนี้ โอเค เปิดมาลูกนี้จะได้โขกหรือไม่ เข้าหัว เปิดมา เจ้าฟิลิก ยัง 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 ได้บอล โอ้โห ทำไรวะเนย์มาร์ เปิดมา เปิดมา ยิงลูกนี้ ปึ้ง โอ้โห ติดเซฟ
Same again, same outcome.
Manchester United really putting a few chances together here.
ยังได้เตะมุม เตะมุมนี่เยอะเหลือเกิน บรูโน่ จังหวะนี้ เปิดมาลูกนี้จะได้โขกหรือไม่ เนย์มาร์ โอ้โห ไม่ถึง เพื่อน
And now they can spring out of
ไม่ได้ว่ะ เปิดบอลมาลูกนี้ ไปดิ โอเค เนย์มาร์ ส่งมา จะได้โขกหรือไม่ ไปดิ ยังได้บอลอยู่ เจ้าฟิลิก เจ้าฟิลิกเหมือนจะเห็นข้างล่าง ซาร่า ซาร่าซัดลูกนี้ยิง เกือบทำประตูได้แล้ว ซาร่าลูกนี้
Great power, Peter, but sadly not great precision.
เขาเปิดบอลยาวอีกแล้วนะ เปิดบอลยาวมาก็สวยดีอย่างนี้ บรูโน่ส่งมา เนย์มาร์ เนย์มาร์ โอ้โห ไม่ทันอ่ะ ช้าจังอ่ะเนย์มาร์ หยอดมา เปิดมา เจ้าฟิลิก เสียบอลแหละ โอ้โห สวย ได้อยู่ ไปดิ เจ้าฟิลิก สวย ก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับ ผมนำ 1 ประตูต่อ 0
The breakthrough did indeed Come in the first half, but there has only been that one goal. It is very, very tight.
เดี๋ยวจะเอาเมสซี่ลงไปแทนซาร่า
Manchester United
เมสซี่น่าจะเล่นปีกขวาได้แหละ
They've dealt with anything that's been thrown at them and
เอาเดอะบรอย เดอะบรอย
Manchester
ลงมาแทนบรูโน่
Happier of the teams heading in for half time.
Okay. มาต่อครึ่งสอง จังหวะนี้ เฮ้ย ก็เปิดบอลดีน้อง เปิดดี เอา เขาทำอะไรวะ โอเค เปิดมา คืนหลังให้
Back on the way.
กูตัวเปิดมาลูกนี้
Manchester United carrying a one-goal lead.
มงได้ โอเค เสียบอล เปิดมา สวย ตัดได้อยู่ ส่งเพื่อนมา โอเค เปิดมาเมสซี่ ไม่ทัน เดอะบรอย
And the defence can get it clear.
ไปดิ มง โน่ สวย โอ้โห
He acknowledges that
แม่งส่งบอลมันไม่ถึงคนเราที โอเค ตัดบอลได้
A bit predictable.
เดอะบรอย ส่งเพื่อน เสียบอลอีกแล้ว สวย ได้อยู่
Well intercepted.
สวย เปิดมาลูกนี้ สวย ส่ง เปิดอย่างนั้นก็เสียบอลอยู่ครับ
That he should have come up with something better
ไปดิ
Encouraged the pass with an
ไปดิโอ้โห จะไปหันหำมันอะไรมันนะ
but the pass just lacked pace.
โอเค ได้อยู่
Nice interception.
เปิดมา
His positioning was spot on.
เปิดมา
Bit of a communication breakdown there, it seems.
รอบอล ช้าเกินอะ ไม่ไหว ไม่ไหว เปิดมา ส่ง โอเค เหมือนจะเห็นข้างล่าง ข้างล่าง กระชาก เสียบอลอีกแล้ว
How many interceptions have we seen now?
บรูโน่บรูโน่บรูโน่
Someone's got
ยิงตรงนี้
Speculative strike.
ไม่ได้ว่ะ ยิงไกลไม่ได้
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
Okay. เปิดยาวมา โอเค โอเค เดอะบอย ไม่ได้ว่ะ
That's a pretty loose pass.
เปิดมา สวย
Sends it forward.
สวย ซ้า ซ้า เดอะบอย
Manchester United surely have to be commended for their drive and desire.
จังหวะนี้
Most teams would be taking the easier defensive route by now.
ไปมาตรงนี้ มง สวย
Back in possession and ready to go again.
สวย ได้อยู่ บรูโน่ ส่งมา
Fiddles it through.
เปิดมากองหน้า ว่าไง ส่งให้เพื่อน
He's away.
สวย เดอะบอย เดอะบอย
He's got space in the area.
ส่ง เมสซี่ ยิง
There's the shot. It's run loose. Who's
เขาตัดบอลได้สวยนะ
Now looking to orchestrate a counter.
สวย
No, the
โอเค ได้อยู่
ball needed to be better there. It's a wasted chance.
เปิดมา ส่งไกลไม่ได้ว่ะ
And that has put
ยังได้อยู่จังหวะนี้ จังหวะนี้
Out to the left it goes.
แล้ว YouTube ส่งมาตรงนี้ สวย เดอะบอย เดอะบอย
Brilliantly.
ซัดลูกนี้ สวย
And he hits the net.
2-0
And surely now, the result beyond doubt. With time and space aplenty, he was never going to miss.
Well, the finish looked a guarantee once he was found all alone, and it's criminal defending.
89 นาทีสุดท้ายจังหวะนี้
Manchester United could not have picked a better time to snatch it.
เขาจะทำประตูได้หรือไม่ โอ้ โห น่าจะไม่ได้เลย เปิดมา อื้อหือ หมด เวลาพอดี
Referee looks at his watch and blows his whistle. Manchester
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครอยากหนึ่งหนึ่งก็เม้นใต้คลิปได้นะครับ